มาเที่ยวเขาใหญ่กันค่ะ ที่นี่เขาใหญ่อาร์ทีรีสอร์ทวันนี้แม่ก้อยก็พาน้องจูเนียร์มานั่งรถไฟเล่นนะคะ ทุกคนมีคาเฟ่ร้านอาหารนะคะแล้วก็จะมีบรรยากาศดีๆ แบบนี้เลยค่ะ วันนี้เราก็นั่งรถไฟเข้าไปเที่ยวด้านในหนึ่งรอบกันนะคะ แบบนี้เลย จะบอกว่านะคะ บรรยากาศดีสุดๆไปเลยเนาะทั้งอาหารก็อร่อยนะคะ วันนี้แม่ก้อยก็มาทานกาแฟทานขนมนะคะ นี่เราก็จะนั่งเที่ยวด้านในกันนะคะ ทุกคนเราก็จะไปเรื่อย ๆ แบบนี้นะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ แล้วน้องจูเนียร์ชอบมากๆด้วยเนาะที่จริงแม่ก้อยมีแผนที่จะไปเขาค้อนะคะ ทุกคนเพราะว่าอยากไปนั่งรถไฟแบบนี้นะ พอรู้ว่าที่โคราชเรามีนะคะ ก็อดใจไม่ได้ที่จะพาน้องจูเนียร์มาเที่ยวนะคะ ส่วนตัวคาเฟ่นะคะก็จะมีขนม มีน้ำมีทุกอย่างเลยนะคะ นี่พิซซ่าก็มีนะ อร่อยมากๆเลยค่ะ วันนี้ถูกใจมากๆเลยนะคะสำหรับที่นี่เนาะมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายนะคะ ใครที่มีแผนจะไปเที่ยวเขาใหญ่นะคะ ก็ลองแวะมาที่นี่ดูนะคะ จะบอกว่าคุ้มสุดๆเลยค่ะ